สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำโดนัททอดนะครับ ส่วนผสมก็จะมีอยู่แค่นี้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า อัตราส่วนไว้ให้นะครับ มีเนยครับ มียีสต์ ผงฟู กลิ่นวานิลา น้ำตาลทราย เกลือ ไข่ไก่ แป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็นมสดรสจืดครับอันนี้เอาไปอุ่นแล้วนะ นมอุ่นนะไม่ใช่นมร้อนนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ครับเพื่อนๆแล้วก็เอานม ที่เราอุ่นเนาะ แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ ใส่ยีสต์ลงไปแล้วนะครับแล้วก็คน จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ โอเคแล้วเราก็จะพักตัวยีสต์นะครับให้มันทำงานก่อนเนาะสักประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมหลังจากที่ว่าเราแช่ไว้ประมาณสิบนาทีเนาะยีสต์ของเราจะทำงานนะครับขึ้นฟูแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับจากนั้นผมก็จะใส่ตัวไข่ไก่ลงไปนะครับหนึ่งฟอง ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็คนครับ ตามด้วยเกลือครับ ใส่ทุกอย่างลงไปรวมกันเลยนะ แล้วก็คน ผงฟูครับ คนให้ผงฟูตามด้วย กลิ่นวานิลาครับ โอเคได้ประมาณนี้แล้วนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะ เราก็มาเตรียมอ่าอ่างผสมนะครับ แล้วก็ใส่แป้งของเราลงไปเลยนะครับอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็เทส่วนผสมที่เราผสมไว้นะครับ ลงไป ค่อยๆเทนะ แล้วก็ผสมครับ อย่างนี้นะ เนื้อก็จะประมาณนี้เลย ผมใช้มือนะครับ จะใส่เนยไปหนึ่งช้อน สองช้อนนี้นะ ผมก็จะทำการนวดนะครับ ไม่ใช่นวดนะ คือแบบว่าทำผสมให้มันเข้ากันเฉยๆเนาะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เนยเนยอ่าผสมเข้ากันกับตัวแป้งของเราดีแล้วนะครับ เราก็จะพักแป้งไว้นะครับ เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับครับเพื่อนๆหลังจากนั้นอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็เตรียมฐานนะครับ แล้วก็ใส่แป้งลงไปเนาะ อันนี้ผมจะโรยแป้งลงไปนะ จากนั้นเราก็นำแป้งของเรานะครับ ลงมา ตัวนี้มันขึ้นฟูได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ก็ผมจะพอแค่นี้
ก็ยังเลยนะโอเคจะทำครบพอเลยพอเลย
ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆผมก็จะเอาง่ายๆเนาะ จะหยิบแป้งมา
วันนี้
ประมาณนี้เนาะ
นี่อ่อนได้นะ
แล้วก็ทำการคลึงครับ
แล้วอ่อนกาอยู่
ได้ประมาณนี้นะครับครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามาแผ่แบบนี้ เป็นวงกลมเนาะ ก็ใช้ฝาอะไรก็ได้นะครับ ทำเป็นตรงกลมตรงกลางนี้นะ ได้ประมาณนี้เนาะ แบบนี้นะครับ ก็ทำแล้วก็พักไปก่อนนะ โอเคเพื่อนๆจากนั้นนะครับ เราก็ตั้งกระทะเนาะ เปิดไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวอันนั้นของเรามาทอดกัน
เจ็บ เจ็บปวมปวมเจ็บจริงๆด้วย เอานะ
ครับเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทั้งสองด้านนะครับเหลืองประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทอดชิ้นอื่นต่อไปนะครับ